มาลองทอดไข่เจียวชะอมกับหมีซีดด้วยวิธีนี้กันครับ เป็นวิธีง่ายๆที่ทำให้ไข่เจียวชะอมของเราทั้งหอมทั้งอร่อย เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เตรียมชะอมครับ อันนี้หมีซีดเด็ดชะอมมาเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นนะครับตอกไข่ไก่ลงไปครับ วันนี้หมีซีดใช้ไข่ไก่สองฟองนะครับ จากนั้นเราก็ทำการตีตีคนๆชะอมกับไข่ให้เข้ากันครับ เราจะใช้เวลาตีไปประมาณสัก สามสิบ วินาทีนะครับ เพื่อให้กลิ่นของชะอมของเราเนี่ยหอมมากขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราใส่ซอสแม็กกี้ลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับไข่ชะอมของเรา จากนั้นก็ทำการตีตีคนๆต่อสักประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ ขั้นตอนการเตรียมไข่ชะอมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทอดกันเลย วันนี้หมีซีใช้เป็นกระทะหลุมสี่หลุมแบบนี้เลยนะ มันง่ายแล้วก็สะดวกในการทอดไข่มากๆเลยครับเพื่อนๆ เราก็ใส่น้ำมันลงไปในหลุมของกระทะนะครับ วิธีการทอดแบบนี้นะจะทำให้ไข่เนี่ยสุกเร็วแล้วก็สุกทั่วกันนะครับ นี่เราก็หยอดไข่ใส่ลงไปเลยครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับ การทอดไข่แบบนี้นะครับ จะทำให้ได้ไข่หลายอันด้วย คือประหยัดเวลามากๆเลยครับ แล้วก็ไข่เนี่ยสุกทั่วกันทุกอัน และสีของไข่เนี่ยก็น่ากินด้วยครับ เราก็ทำการแซะไข่ขึ้นมานะครับ นี่แล้วเราก็กลับด้านลงไป นี่มีความผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ทำให้กระทะเลอะเลย นี่ครับ สีของไข่ก็จะน่ากินแบบนี้นะครับ ตอนทอดเนี่ยเราจะใช้ไฟประมาณปานกลางนะครับ เราจะไม่เร่งไฟแรงมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุกไม่ทั่วนะครับ เมื่อเรากลับด้านแล้วนะครับ เราจะเอาช้อนนะครับ กดๆลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ไข่ของเรานั้นสุกนะ นี่สีของไข่ของเราน่ากินมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะได้กินไข่ชะอมแล้วครับ จากนั้นนะครับตักเสิร์ฟใส่จานได้เลย นี่สีสันน่ากินมากๆเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคสไตล์บ้านผมแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทำให้ไข่เจียวชะอมของเราเนี่ยอร่อยขึ้นนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้นะครับ ลองเอาไปทำตามกันดูนะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีกระทะหลุมแบบนี้โอ้โหได้เปรียบมากๆเลย ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ รับรองว่ามีอะไรเด็ดๆมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกแน่นอนเลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปกินไข่ชะอมแล้วนะครับ เพราะว่ากลิ่นมันหอมมากๆเลย ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ